ลำลูกกาต้องมีไก่นะครับ มีไก่2ตัวอยู่ท่าน้ำเลยเนี่ย ก็ ดูท่าวันนี้ผมคงไปไม่ถึง คลอง7คลอง8คลอง9คลอง10แล้วนะครับ เพราะว่า อุปสรรคขนาดนี้ผมไม่น่าจะไปได้นะ คือมันไม่ใช่จอกแหนนะครับ มันเป็น สวะ ผักตบชวาที่สะสมอยู่ครับ ด้วยปริมาณขนาดนี้ ผมแหวกไปไม่ไหวครับ ประมาณคร่าวๆแล้ว น่าจะเกือบ200เมตรมั้ง คือโอเคถ้ามันไกลอย่างเดียวแล้วมันบางอะครับผมสามารถไปได้แต่อย่างนี้มันหนามากเลย มันหนามากเลยนี่ดูจากปริมาณขยะตรงนี้ครับ แล้วก็ดูแนวผักตบชวาตรงนู้นนะครับ มันหนามากผมไปไม่ไหวเพราะฉะนั้น วันนี้ผมคงเปลี่ยนแผนนะครับคงไม่ไปคลอง7คลอง8คลอง9แหละ เดี๋ยวผม จะย้อนกลับไปทางคลอง5นะครับแล้วไปคลอง4คลอง3ดู ไว้โอกาสหน้า ถ้ามาสำรวจ เดี๋ยวผมต้องมาสำรวจก่อนโอกาสหน้าถ้ามันไปได้ผมก็จะมาใหม่นะครับ จริงๆพอเห็นขยะแล้วผมก็รู้สึก ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ามันเป็นคลองในส่วนที่ผมเกิดมาครับ แต่ดั้งแต่เดิมเราไม่ได้ทิ้งของพวกนี้ลงแม่น้ำลำคลองครับ นี่คือสิ่งที่คนทิ้งลงมานะครับแล้วมันไม่ได้ย่อยสลายนะครับ มันก็จะวนเวียนอยู่ในนี้นะครับเพราะว่า เรามีประตูระบายน้ำครับมันระบายออกไปแค่น้ำนะส่วนขยะมันก็จะสะสมอยู่อย่างนี้แหละครับ <laughs> ทิ้งมาที่นอนอย่างนั้นนะครับ ขยะนี้ไม่ไปไหนนะครับขยะมันก็ จะสะสมอยู่แล้วก็เกิดเป็นมลพิษขึ้นกับเราเดี๋ยวมันจะสะท้อนกลับมาที่เราภายหลังนะครับ โอเคครับผมเปลี่ยนแผน ย้อนกลับไปคลอง5คลอง4คลอง3วันนี้น่าจะได้ประมาณนั้นแหละเพราะว่าแดดมันร้อนจัดอ๋อ